ขออนุญาตแอดมินเพจนะครับ วันนี้ผมอยู่หน้างานโคราชนะครับอำเภอประทาย งานติดตั้งคิ้วบัวขนาด สิบ เซนแล้วก็ แปด เซนนะครับ ใช้ระยะเวลาติดตั้ง สอง วันนะครับผม คิ้วบัว ประมาณ สองร้อย เมตรครับ ไอตัวคิ้วคิ้วล่างนี่เป็น สิบ เซนครับผม สิบ เซน คิ้วหน้าต่างเป็น แปด เซนครับ แล้วก็ด้านบนเป็น สิบ เซนนะครับ ครับผม สองวันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมรับงานติดตั้งในเขตอีสานนะครับผม ราคาย่อมเยาครับ ครับผม